Listening ของการสอบ CU-TEP นะครับ มีคะแนนเต็มอยู่ทั้งหมด 30 คะแนน แน่นอนว่า CU-TEP เนี่ยมัน 1 ข้อ 1 คะแนน ดังนั้นมันมีการสอบทั้งหมด 30 ข้อ เราต้องการคะแนนเท่าไหร่ล่ะ เราก็วางแผนเลยว่าจะไปเก็บในส่วนไหนจาก 30 ข้อใน listening นี้ พูดง่ายๆนะครับว่ามันแบ่ง listening ตรงนี้เนี่ยออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะฮะกินคะแนนไปทั้งหมด 15 คะแนนคือ 50% ของ listening ทั้งหมดเลย เป็น part ที่เราเรียกว่า question response ครับ question response เนี่ยเป็นวิธีการก็คือมีแค่ 2 คนคุยกันนะครับ A ถามแบบนี้ B ตอบอันนี้ แล้วเขาก็จะยิงคำถามไปซึ่งรูปแบบคำถามเนี่ยจะมีความหลากหลายมากนะครับ มีทั้งแบบถามตรงตัวไปเลยนะถาม what ถาม where ถาม when ถาม why แล้วก็ตอบอะไรไปเลยนะครับ กับกรณีที่ 2 เขาอาจจะถามให้เราต้องตีความเป็น inference นะครับ ก็คือเป็นในเชิงที่เขาถามว่า เฮ้ย คนคุยกันเนี่ยนะเขาน่าจะเป็นใครเขาน่าจะคุยกันที่ไหน อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ 3 ข้อสอบ CU-TEP ใน part question response ชอบมาก ๆ ก็คือการออกข้อสอบประเภทที่เป็น idiom ครับ หรือเป็นสำนวน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครแม่นสำนวนมาก ๆ การทำข้อสอบใน part นี้จะง่ายกว่าเดิมอีกเยอะมาก ๆ นะครับ ส่วนในอีก part หนึ่งนะครับก็จะเป็นการสอบแบบ short conversation short conversation ก็จะเป็นการคุยกันนะครับแบบสั้นๆ ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 conver นะ conver ละ 3 คำถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ตั้งใจฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูจาก choice ก่อนครับว่า choice เขาเหมือนแบบพูดคุยกันประมาณไหนนะเราจะได้เหมือนแบบตั้งใจฟังว่าเฮ้ยเราต้องการไป concentrate ตรงไหนก่อน จากนั้นเนี่ยพอเขาพูดถึงประเด็นที่เหมือนแบบเอ้ยมันมีอยู่ในchoice คำตอบเนี่ยเราก็จะได้เหมือนแบบอ่ะโอเค ตั้งใจฟังเป็นพิเศษ เพราะเราเห็นคำถามก่อนเออเราจะเห็นเฉพาะ choice ก่อนอยู่แล้ว แต่เราไม่เห็นคำถามนะครับ เราเห็นเฉพาะ choice คำตอบ เราก็จะเหมือนแบบ พอที่จะเดาได้อยู่บ้าง อันนี้มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ แล้วก็มาจบท้ายในส่วนที่ 3 ก็จะเป็น talk นะก็เป็นการเหมือนแบบบทพูดเป็น monologue คุยคนเดียวนะฮะก็จะเป็นเชิงของการสอนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปนั่งเลคเชอร์ในมหาวิทยาลัยครับแล้วก็พูดพูดพูดไป ทีนี้เนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมด2 talk 1 talk เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 คำถามเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยมันจะตีเป็น สัดส่วนคะแนนแบบนี้นะฮะ อันแรก question response เนี่ยอยู่ที่ 15 ข้อ 15 คะแนน 2 conversation มีทั้งหมดอยู่ 3 conver conver ละ 3 ข้อ เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมด 9 ข้อ 9 คะแนน แล้วก็ 3 นะครับ talk มีอยู่ทั้งหมด 2 talk นะฮะ talk ละ 3 ข้อก็ จะรวมเป็น 6 คะแนน รวมทั้งหมด 30 ข้อ 30 คะแนน อยากจะเก็บจากตรงไหน บางคนบอก question response เนี่ยเหมือนแบบถามสั้นตอบสั้นอาจจะทำได้ง่าย แต่บางคนเนี่ย เหมือนอาจจะสติหลุดนะฮะ เพราะว่าเหมือนแบบพอถ้าข้ามข้อไปแล้วเนี่ยให้ตัดข้อเดิมทิ้ง อย่าคิดถึงข้อที่ผ่านมา คิดถึงข้อใหม่ไปเลย ไม่งั้นเนี่ยสติจะหลุดเพราะเขาพูดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ถามแล้วก็ตอบเลย ทีนี้แล้วก็เขาก็จะอ่านคำถาม เพราะว่าข้อสอบ CU-TEP ไม่มีคำถามให้เห็นในข้อสอบ เขาจะพูดแต่เพียงอย่างเดียว ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือสมาธิและสติต้องอยู่ข้อใดข้อนั้น ย้ำอีกรอบต้องอยู่ข้อใดข้อนั้นนะ question response เนี่ยบางคนก็เลยอาจจะเหมือนแบบยังสติยังไม่หลุดจากข้อที่ผ่านมา ฉะนั้นทำข้อต่อไปก็จะไม่ทัน ฉะนั้นมันจะล้มเป็นโดมิโน อันนี้เตือนเลยนะครับว่าควรจะวางแผนแล้วก็ตั้งสมาธิของตัวเองให้ดีนะครับ และ idiom ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอก เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเวลาเรามาพูดถึงเทคนิคในแต่กรณีกันครับ